สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะมาถ่ายคลิปเพื่อ เป็นการขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณแม่มนซีชานะคะ ที่คุณแม่เอ็นดูตัดชุดใหม่ให้กับเด็กๆของเราทั้งสองเชือก ทั้งพี่ใบทองและน้องขวัญเงิน ชุดสวยและถูกใจมากค่ะนะคะ หล่อไหมคะแม่ๆนะคะ หล่อมากๆเลย ชุดพี่ใบก็มาด้วยสีนะคะ มาด้วยสีแดงนะคะ ทองเนาะของน้องขวัญก็สีนะคะ แดงขาวนะคะ สวยมากค่ะนะคะ ขอขอบคุณคุณแม่มนศรีชาที่เอ็นดูนะคะ พี่ใบทองและน้องขวัญเงิน ขอพรให้กับคุณแม่ท่านมีความสุขมากๆ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกๆประการค่ะเฮงๆรวยๆนะคะขอขอบคุณคุณแม่นะคะ
หล่อมากเลย
ใส่แล้วหล่อมากนะคะ
ไปเลย
ขอบคุณครับก่อนนี่ทำดๆเอาครับผม
ครับผมีนะขอสวย
เอาครับผมย่อสวยๆเอาย่อสวยๆครับ ค่ะเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยตึงตึงตึงหนึ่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 งดึงหนึ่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 ง
เต้นเลยเต้นเลย
เต้นดีๆ
เต้นเลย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 
เต้นดีๆ พี่หมาน้อยเต้นด้วยพี่หมาน้อยเต้นด้วย เต้นเป็นเพื่อนพี่ใบเต้นเป็นเพื่อนพี่ใบด้วยนี่ สองขาสูงผ้าจะตกไหมพี่ใบเพราะไม่ได้เอาโซ่ผูกผ้าไว้ด้วย สูงโอ้ผมหล่อไหมครับนะคะ ชุดหล่อมากเลยนะคะยกสองขาระวังชุดจะตกนะ เอาดีๆเอาหนึ่งสองสามแทนคำขอบคุณครับ นั่งไม่ได้เดี๋ยวเพชรพลอยจะหลุดนะคะหนึ่งสองสามโอ้ ขอบคุณค่ะเขากลัวชุดตกไง กลัวชุดตกเหรอลูกชุดสวยมากนะคะ สวยมากๆเดี๋ยวให้ดูข้างๆนะคะ ชุดของพี่ใบสวยมากเลยนะคะ สวยนะคะ แล้วก็ชุดของน้องขวัญนะคะ แม่ๆนะคะ ก็สวยมากๆของน้องขวัญจะเป็นชุดสีขาวนะคะ ของน้องขวัญนะคะ สวยถูกใจเลยค่ะ ขอขอบคุณคุณแม่มนศิชาที่เอ็นดู
ขอบคุณมากครับขอบคุณแม่มน
ตัดชุดใหม่นะคะให้กับ
ชา ถูกใจมากเลยครับผม
เด็กๆของเราใช่ถูกใจค่ะหล่อค่ะ
หล่อมากเลยครับ
พี่ใบใส่แล้วหล่อไหมคะแม่
ถ้าไม่มีคุณแม่ก็ไม่มีวันนี้นะครับผม
นี่ใช่นะคะ
คุณแม่ทำให้
เพราะว่า
มีชุดสวยๆมีคนรู้จัก
ใช่
แล้วก็พ่อแม่ทุกท่านด้วยเนาะ
ค่ะ เพราะว่าชุดน้องช้างแต่ละชุดก็แพงนะคะแม่แม่จ๋านะคะแพงของพี่ใบทองจะเป็นผ้าโพกหัวสองแบบอีกแบบหนึ่งพี่ช่างเขายังทำอยู่เนาะนะคะ
มา ใช่
ชุดของใบทองนะคะ ของชุดของขวัญเงินก็จะเป็นสีขาวนะคะ
ลุงไอ้ชันนอย ยกขาด้วย
action หล่อๆก่อนครับเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปไหน
ขาด้วย ขาเด้อ
เอ๊ะ
ขาเด้อขา
เอ้ยโอ้ยดีใจเหรอเฮ้ยดีใจเหรอ
ขา ขาเลย
action
จะสูง
เออน่ารั
สูงสูง จะสูง้
กเอ ย พ่อวันนี้พ่อใส่ชุดให้ไม่เรียบร้อยเลยเนาะลูกเนาะ
มา สูงมาสูงมามาสูงเลยยกสูงสูงปุ๊บสูงเลยสูง
เนาะ เอออ่ะเดินมาอ่ะเดินมา
สูงมามาสูงเลยยก ยก ปุ๊บ ยก
เอออ่ะเดินมา
สูงเลย เย้
อ่ะเดินมา
สูง
เอออ่ะซ้ายขวาซ้ายเอาซ้ายขวาซ้ายโอ้ย
สูงเลย เย้โอ้เป็นเกียร์ลาจินสูง
เออ อ่ะเดินดีๆครับเดินดีๆ
ยก งกไม่เนอะสูงเลยี
เดินดๆอ้าวเดินแบบเดินแบบเออ
สูงเลย สูงเลย
เออ
สูงเลยสูงสูงมา สูงเลยปุ๊บ
ขวาเออเอาซ้าย
สูงสูงเลย
<laughs> ไม่ใช่เขากลัวผ้าตกไง
อาจารย์เนี่ยมาจะมาจะมาจากกันมา
<laughs>
คน ถ้าสมมติมาคนมาให้เกียรติกี่เราตายจริง
สวยจังเลยรูปหล่อจังเลยเนี่ยลูกชายใครเนี่ยน้องขวัญก็หล่อค่ะขอบคุณนะคะคุณแม
ขอบคุณครับข่อบคุณครับลูกขอบคุณครับผมกันแล้วครับผมขอบคุณครับ
นะคะ เอาขอบคุณครับก่อนน้องขวัญน้องขวัญก็รูปหล่อมากๆนี่หล่อค่ะชุดขวัญก็หล่อค่ะ
ครับ เสียงดังๆลูกครับผมครับ ชุดแรกรถ
ชุดใหม่นะคะ
อาโชมนุราฟันตัวนี้เลย
คือขวัญเงินนะคะเป็นชุดแรกนะคะชุดแรกของเขาเลยขวัญเงินไม่เคยมีชุดนะคะอยู่กับเราก็ใส่ชุดแบบ
เนี่ยโชมมุดเลยตัวนี้
ชุดเก่าตั้งแต่เรามาจากวัดสมานเนาะนะคะ
จานมันจะ ปลอกโลเลย
นี่คือว่าเสียออดหรอวะ
สวยมา
จ้าเบอร์บัก
กนะคะของน้องขวัญก็สวยของพี่ใบก็สวยค่ะขอขอบคุณคุณแม่มนศรีชาเป็นอย่างสูงนะคะขอให้
โล เออ
ไม่ไง
คุณแม่เฮงๆรวยๆสุขภาพ
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
แข็งแรงใช่ไก่งามเพราะขนใช่ดูชุดพี่ใบเอียงเพราะพ่อไม่ได้เอาเชือกผูกนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้
ช้างงามเพราะชุดครับผม
เอาไปสูงกัน
นะคะสวัสดีค่ะ
สู ง ครับผมกันลูกครับผมคร
อ่ะครับผมก่อนน้องขัวัญ
บ เสียงดังๆลูก
ค่ะ